สวัสดีครับหลังจากเมื่อวานนะก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมพลังเห่อนะพลังเห่อที่ลุงแมวได้เครื่อง PlayStation 5 แบบ Digital Edition แบบงงๆนะครับเนื่องจากไปจองได้มาแล้วเขาเพิ่งติดต่อมาก็จะได้เครื่องปลายเดือนนะพลังเห่อนั้นนะครับก็เลยส่งมาถึงวิดีโอนี้นะครับผมลุงแมวก็เริ่มคิดนะว่าโอ้เราจะมีเครื่อง PlayStation 5 ใหม่แล้วนะมันมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างนะครับในช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีหน้าอันนี้เป็นลิสต์เกมนะครับที่ลุงแมว น่าจะซื้อแน่ๆนะครับผมสำหรับช่วงเวลาอีกประมาณ 4-5 เดือนนี้นะหลังจากได้เครื่องมานะครับ ก็เกณฑ์ของลุงแมวนะครับง่ายๆเลยนะก็คือว่า เดี๋ยวนี้มันมีทั้ง Game Pass บน PC บน Xbox นะครับแล้วก็รวมไปถึงบน PlayStation Plus เองด้วยใช่ไหมเหมาโหลรายเดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมที่ลุงแมวจะซื้อเนี่ยจะต้องเป็นเกมที่อยากเล่นทันทีนะครับก็คือว่า เกมออกปุ๊บเนี่ยอยากเล่นเลยนะจะไม่รู้สึกว่าถ้ารู้สึกกลางๆอันนี้ก็อาจจะไม่ซึ่งอยากเล่นทันทีเนี่ยก็คืออะไรบ้างเนาะก็ต้องเป็นเกมที่อยู่ในกระแสนะครับก็คือเล่นปุ๊บ เกมเปิดตัวปุ๊บเนี่ยมีคนมาเล่นเยอะเลยนะครับแล้วก็มันอาจจะแบบเป็นเกมที่ให้ประสบการณ์สุดขีดอะก็คือว่าเหมือนกับดูหนังเนาะซึ่งประสบการณ์นี้เนี่ย Nintendo Switch ให้ไม่ได้นะครับก็คือโอ้โหต่อจอใหญ่ๆใช่ไหมเสียงสะใจอย่างเงี้ยกราฟิกสุดขีดก็แบบนี้ก็จะเล็งๆนะหรือว่าเป็นเกมที่เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นานๆนะครับผมเล่นได้เป็นแบบหลายร้อยชั่วโมงนะเล่นจนเบื่ออย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ยังได้อยู่มันเป็นเรื่องความคุ้มค่าใช่ไหมแล้วก็ น่าจะเป็นเกมที่ออกไปทาง Open World อ่ะหรือว่าเป็นเกมที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มนะครับแล้วก็อาจจะมีแต้มต่อนิดนึงถ้ามีภาษาไทยนะซึ่งอันนี้จะเป็นเกณฑ์หลักๆของลุงแมวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมหนึ่งมันก็แพงแล้วเนาะเกมหนึ่งโอ้โหบางที 2,500 อะไรเงี้ยก็ซื้อรัวๆไม่ได้นะครับรู้สึกว่าต้องครุ่นคิดนิดนึงแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักดีๆอ่ะไม่งั้นซื้อมาดองไว้นะปรากฏว่าสักพักเขาเอาไปลงตัวPlayStation Plus แล้วไงก็โอ้โหเจ็บปวดนะเจ็บปวดหรือว่ายิ่งเป็นแบบ multi platform นะบางทีก็ลง PC ด้วยลง Game Pass ด้วยนะครับก็โอ้โห <laughs> ต้องระวังให้ดีต้องระวังให้ดีเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะเกมที่ลุงแมวเล็งเลยนะอันแรกเลยนะครับผมที่คิดว่าจัดแน่นอนเลยก็คือ Call of Duty นะครับ Modern Warfare 2 อันเนี้ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะลุงแมวเป็นแฟน Call of Duty นะครับเล่นมาทุกภาค น่าจะเกือบทั้งหมดเลยมั้งตั้งแต่ Call of Duty ออกมานะครับก็เล่นต่อเนื่องยาวนานนะแล้วก็หลังๆเนี่ย เหมือนที่พูดไปในหลายวิดีโอนะก็คือแทบจะไม่เล่นเนื้อเรื่องเลยนะครับ เล่นมาก็คือวิ่งยิงบวกอย่างเดียวนะครับผมเอามาเล่น multiplayer ซึ่งหลังจากลุงแมวได้ลอง beta ไปเนี่ย แค่นี้ก็ shut up and take my money นะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ตามนะ <laughs> รู้สึกว่าก็โอเคนะครับ ซื้อแน่นะ เพราะว่ามันสนุกนะครับ แล้วมันคุ้ม มันสะใจนะ แค่เสียงระเบิด การยิงกราฟิกประมาณนั้นเนี่ย มันเป็น ประสบการณ์เนาะที่เล่นบน PlayStation สำหรับลุงแมวนะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็โอเคนะครับ ก็เกมพวกนี้นะครับ มันต้องเล่นตอน Day 1เนอะมันถึงจะสนุกนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามาเล่นทีหลังอ่ะบางทีคนเล่นไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เหงาๆนะ Call of Duty เนี่ยต้องจัด Day 1 นะครับ ถึงจะเพลิดเพลินจำเริญใจนะ ซึ่งแน่นอนลุงแมวก็จัดเป็นดิจิตอลนะ เพราะว่าจะได้เล่นกับน้องด้วยนะครับ ก็เล่นไปด้วยกัน อันนี้เกมแรกนะครับผม ต่อไปนะครับผมอีกอันหนึ่งนะที่แน่นอนว่าอยู่ใน list ของหลายคนนะครับ ก็คือเล่นปลายปีนี้เหมือนกันนะ God of War นะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดมีภาษาไทยด้วย แล้วก็เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยลงทั้ง PS4 PS5 นะครับผม แต่ว่าแน่นอนนะก็ต้องสัมผัสประสบการณ์ ภาคที่แล้วเรายังเล่นไม่จบเลยนะ เล่นไปได้นิดเดียวนะครับ แต่ว่า Cinematic แน่นอนนะ แล้วก็ภาคที่แล้วก็ประทับใจนะครับ ในความเป็นเหมือนดูหนังนะ ดูหนังที่เล่นได้ เชื่อว่าภาคนี้ก็น่าจะสะใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น Exclusive ย้ำว่า Time Exclusive นะครับ ก็คือ ระยะเวลาหนึ่งแหละอาจจะหลายปีอยู่นะ ที่อยู่บน PlayStation นะครับ ก็เอาเลย ถ้าเหมือนกันนะ ถ้าอยากจะซื้อก็ต้องซื้อละนะครับ แล้วก็เล่นไปเลยให้จบไปนะ ให้จบไป <laughs> อีกเกมหนึ่งนะครับผมที่จริงๆ อันนี้เป็น Multi Platform นะ แต่ว่าลุงแมวว่าเป็นเกมใหญ่บึ้มนะครับ ก็คือ Gotham Knight อันนี้ก็ เท่าที่ดูจาก trailer เข้าใจว่าเป็น Open World นะ เป็นโลก อันนี้ไม่ได้ spoil นะ เพราะมันเป็นธีมอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นโลกของ Gotham นะ ถ้าเกิดหลังจากแบทแมนไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวละครหลายตัวให้เราเลือกเล่นนะ แล้วก็มีผู้ร้ายในจักรวาลของ DC ในจักรวาลของแบทแมนเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เกมนี้ลุงแมวจำได้ว่าราคาค่อนข้างสูง ทีเดียวนะ แต่ก็ จัดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คงจัดแหละ ตอนแรกยังสองจิตสองใจว่าจะจัดไหมนะ แต่ว่าพอเราได้เครื่อง PlayStation 5 ใหม่มาใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ว่ากราฟิกน่าจะไปสุดนะครับ แล้วก็น่าจะไม่น่าผิดหวังนะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งลุงแมวไม่แน่ใจนะ Forspoken นะครับ ท่าทางจะสนุกนะ แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ เขาได้ลองกันแล้วนะ ก็อยู่ใน list นะที่สนใจน่าจะเป็น Action RPG อันนี้ก็โดนกันแน่ๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยู่ในเรดาร์นะ ก็คือ Hogwarts Legacy นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยPlay 5 อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากราฟิกมันต้องสุดๆนะลุงแมวอาจจะไม่ได้เป็นแฟนของ แฮร์รี่พอตเตอร์มากนะ แต่ก็แน่นอนอยู่ในเงื่อนไขใช่ไหมเป็นเข้าใจว่าเป็น Open World นะ แล้วก็มี mission มี side quest มีอะไรให้ทำนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาได้นานนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ อีกอันนึงที่พลาดไม่ได้นะ ก็คือสายอูบินะอูบิอันนี้ลุงแมวเป็นแฟนอยู่แล้วนะครับSkull and Bones ใช่ไหมกะโหลกกับ กระดูกนะ ก็จะเปิดตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือปลายปีนี้แล้ว อันนี้ก็ซื้อมาเล่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ เข้าใจว่าน่าจะเป็น multiplayer นะ เป็นโจรสลัดนะครับ ถ้าทางสนุกน่าจะเล่นได้นานอยู่นะครับ อันนี้น่าจะคุ้มคุ้มเขาเปิดตัวไปแล้วก็คือ Spider-Man ภาคใหม่นะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมลุงแมวเล่น Miles Morales ไม่จบนะ แต่ก็เล่นไปถึงจุดที่ผ่านเรื่องสำคัญสำคัญไปประมาณนึงแล้วนะครับ แล้วจริงๆก็ยังมีความคิดว่าจะกลับไปเล่นภาค Peter Parker ด้วยนะ เพราะเขาก็เอามาทำบน PlayStation 5 เหมือนกันเนอะที่เป็น remaster นะครับ ก็ยังสองจิตสองใจอยู่ อันนี้ก็ยังคิดหนักอยู่นะ ยังคิดหนักอยู่ แล้วก็ ถ้ามีภาคใหม่มาเนี่ยก็แน่นอนนะ สูตรของ Sony อยู่แล้วนะครับ Open World เล่นได้นานสนุกนะ แล้วก็เนื้อเรื่องออกไปทาง Marvel ก็ อบอุ่นหัวใจนะ สบายๆ ตลกๆ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุ้มอยู่ ก็จริงๆ แค่นี้นะ ตกเฉลี่ยเดือนละเกม 2 เกมเนี่ยก็ ซีดแล้วนะครับผมถ้า 2,500 นะ 2 เกมก็ 5,000 แล้วนะครับ แค่นี้ก็ 4-5 เกมก็สามารถซื้อเครื่องศูนย์ได้แล้วนะ ก็น่าจะพอ แล้ว <laughs> ก็อย่าลืมว่าจะต้องสมัคร PlayStation Plus นะครับ แบบที่เป็น รายปีอีกนะ เพื่อความคุ้มค่านะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็น่าจะพอละ อื่นๆลุงแมวอาจจะไปรอเล่นใน Xbox Game Pass นะครับ หรือว่า PC Game Pass นะ แล้วก็ ไปเล่นบน PlayStation Plus ที่เป็นสมาชิกรายปีเอา แน่นอนเกม Switch ก็เราเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็ขนานกันไปนะ มันมีเกมอื่นๆอีกไหมนะครับ ที่ลุงแมวอาจจะหลงลืมไปนะท่านผู้ชมก็อัปเดตกันมาได้นะครับผมอาจจะอันนี้คือใช้วิธีนึกเอานะนึกเอานะครับ แล้วก็ที่อยู่ในเรดาร์ในช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเกมไหน ที่น่าเล่นนะก็เชียร์กันมาได้ โอเค ลุงแมวไปแล้วนะครับผมก็เป็นวิดีโอ เฮอนะเฮอเครื่องนะครับผมสนุกสนุกนะ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านครับ ไปละสวัสดีครับผม